สวัสดีครับ ชาวแฟนเพจ Safe Tape เทปเพลงในความทรงจำทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมเซฟ Safe Tape นะครับ ในรายการคนอวดเทปอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเทป สิบสอง ปีคืนรังนะครับ เป็นบันทึกการแสดงสด สิบสอง ปีคืนรังของทางวงคาราวานนะครับ เทปม้วนนี้เนี่ยเป็นเทปที่ทรงคุณค่าแล้วก็ฟังทีไรเนี่ยก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจทุกครั้งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นแบบผมหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเทปม้วนนี้เนี่ยถูกผลิตมาเป็นเทปเนี่ยกี่ปั๊มแล้วก็มีปกแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นคร่าวๆที่ผมโชว์มาเนี่ยก็จะเป็น สี่ แบบนะครับที่ออกมาต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใน สี่ แบบนี้ต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะขอพูดถึงเทปตัว original ม้วนนี้เลยนะครับ ครั้งแรกที่เป็นเทปเนี่ยม้วนนี้ถูกผลิตมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นในช่วงก่อนหน้าอัลบั้ม ไม่ใช่สิ เป็นหลังอัลบั้ม หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ แล้วก็จะมาเป็นเทปชุดนี้นะครับ ในปี สองห้าสองเก้า แล้วก็มีต่อถัดจากชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ สิบ ของคาราวาน ก็คือชุดคนไกลบ้าน อันนั้นก็ปี สองห้าสองเก้า เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเทปชุดนี้เนี่ยก็จะถูกจัดอยู่ในสตูดิโอลำดับที่ เก้า ของวงคาราวานนะครับ การเรียงลำดับของเทปวงคาราวานเนี่ยเขาจะมักจะนับ เรียงคอนเสิร์ตอะไรไปด้วย บางครั้งก็เรียงงานเดี่ยวของน้าหงานับไปด้วยในอัลบั้มถนนมิตรภาพนะครับ ส่วนการเรียงรายละเอียดต่างๆเนี่ยไปดูย้อนได้นะครับในคนอวดเทปตัวปกร้อยเก้านะครับ อันนั้นมีเรียงให้ดู โอเค เดี๋ยวเรามาดูปกข้างในกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ลักษณะของ ปีปั๊มแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะจำหน่ายโดย ออนป้านะครับ อืม ตลับก็จะส้มๆแบบนี้ แต่เหมือนผมเคยเห็นตลับ อีกแบบนึงด้วยนะ สีแบบ เหลืองหรืออะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเคยเห็น ถ้าใครเคยเห็นต่างจากนี้ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะครับ ตัวปกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม อ่า ปกเป็นรูปไมค์นะครับ แล้วก็หน้าปกเนี่ยจะเขียนว่า การเดินทาง ไม่สิ้นสุด คำคำนี้ถูกเขียนไว้ที่กล่องกีตาร์ แม้จะเปลี่ยนรองเท้าสักกี่คู่ก็ตาม แต่เส้นทางดูจะไม่สิ้นสุด คือคำนี้มันก็เท่ๆแหละ เหมือน อ่า ปู่หงาที่พูดคำว่าอาชีพนักดนตรีเนี่ยไม่มีวันเกษียณนะฮะ ในคอนเสิร์ตล้อมวงมันตอนนั้น ของล้อมวงมันนะ คอนเสิร์ตชื่ออะไรนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วเพิ่งดูไปวันก่อน อ่า ขึ้นหิ้ง เออ คอนเสิร์ตขึ้นหิ้งนะครับผม ก็ไปดูได้นะหงาก็ยังเฟี้ยวเหมือนเดิม หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีชื่อเพลงเดี๋ยวเรามาส่อง tracklist ก่อนนะครับ หน้า A นะครับ ก็คืนรัง ยิ้มกลางสายฝน บ้านนาสะเทือน คิดถึงบ้านคนภูเขา อเมราเซีย หนึ่งและสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพลงบรรเลงนะครับ แล้วก็เพลงที่แปด อ่า My Country Tis of Thee ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาบอก detail อีกทีหนึ่งครับ เพลงที่เก้าก็เพลงพัทยานะครับ หน้าที่สองก็จะเป็นถนนมิตรภาพ อีแมะชายคนนั้น หนุ่มพเนจร กระต่ายกับเต่า แล้วก็ดอกไม้ให้คุณครับ วลีที่ฮิตกันโดยในหมู่เพื่อชีวิตก็จะเป็นยามจนทนเก็บก้นยาซองใช่ไหมฮะ ก็วลีนั้นเนี่ยก็จะมาจากเทปม้วนนี้นี่แหละครับผม อืม รวยมาหน่อยคาบเก็บทองก็ยังได้นะฮะ ผมใช้บ่อยมากเลยคำนี้ ยามจนทนเก็บก้นยาซอง <laughs> ผมพูดกับแอดเจบ่อยมากนะครับ เป็น วลีที่เท่ดีครับ นั่งหงาจะมีคำพูดที่ เท่ๆให้เราได้ฟังเสมอนะครับ ทางด้านฝั่งขวามือก็จะเป็นเครดิตนักดนตรีนะครับ ก็จะมีศิลปินสุรชัย จันทิมาธรนะครับ มงคลอุทกทองการธนา วีรศักดิ์สุนทรศรี แล้วก็มีอู๊ดยานาวานะครับ แล้วก็จะมีเทอรี่อเลน ครับ ร้องนำก็จะเป็นนางหงากับเทอรี่อเลนในอัลบั้มนี้นะครับผม คำร้องทำนองนะครับ นี่ก็จะบอกว่า ยกเว้นเพลง Country Tears of Tea เนี่ยจะแต่งโดยเทอรี่อเลน แล้วก็เพลงอเมริเซียเนี่ยก็จะเป็นบรรเลง แล้วก็เพลงคิดถึงบ้านแต่งโดยน้าผีนะครับสหายไฟ แล้วก็กระต่ายกับเต่าก็จะเป็นคุณวินัยอุกฤษนะครับ แต่ทำนองเนี่ยนางหงาแต่งเอง แล้วก็คนภูเขา ของคำร้องโดยวิสาคันทัพนะครับ แล้วก็ดอกไม้ให้คุณข้างถนนก็จะดัดแปลง ดัดแปลงมาจากเพลงเนี่ยครับ โซชิโซชิจินะครับ และเดอะดอ ครับ ก็เพราะมากเหมือนกันครับ ดอกไม้ให้คุณ ผมก็ฟังบ่อยมาก บันทึกเสียง mix เสียงก็เนี่ยครับ สมศรีมั่นใจ แล้วก็ยกเว้น อเมริเซียกับ เพลงอีกสามเพลงที่ถูกพ่วงเข้ามาไม่ใช่บันทึกคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะบันทึกที่อื่นนะครับผม แล้วก็โปรดิวเซอร์โดยสุรชัย จันทิมาธร โอเค ปกแรกเนี่ยหน้าปกก็จะเป็นสไตล์แบบอย่างนี้เลยนะครับผม และทีนี้เรามาดูปกหลังกันนะครับ ปกหลังเนี่ยก็จะเป็นเครดิต เราจะบอกว่าเทปชุดนี้เนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะครับ บันทึก สิบสอง ปีคาราวาน เพลงชุดนี้เป็นผลสืบเนื่องจากการแสดงสดทางวิทยุ ททท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ออกอากาศเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รายการโลกสวยด้วยเพลง จัดโดยวินิต เลิศรัตนชัย จากจำนวนเพลงเกือบ สามสิบ เพลง คัดออกมา สิบสอง เพลง ตามความเหมาะสมสู่ม้วนเทป ได้แก่ หนึ่ง คืนรัง สอง ยิ้มกลางสายฝน สาม บ้านนาสะเทือน สี่ คิดถึงบ้าน ห้า คนภูเขา หก ถนนมิตรภาพ เจ็ด อีแมะ แปด ชายคนนั้น เก้า หนุ่มพเนจร สิบ ข้างถนน สิบเอ็ด กระต่ายกับเต่า สิบสอง ดอกไม้ให้คุณ สิ่งที่ถูกคัดมาลงในเทปชุดนี้ก็จะเป็น สิบสอง เพลงจากเป็นบันทึกการแสดงสดทางวิทยุนะครับผม แล้วก็อีก สี่ เพลงคือเพลง อเมริเซีย หนึ่ง สอง เพลง My Country Tis of Thee และเพลงพัทยา ซึ่งนำออกมาจากชุด Soundtrack ประกอบภาพยนตร์เรื่อง อเมริเซีย เรื่องราวซากเดนจากสงครามเวียดนาม ประเภทสารคดี บวกละคร ถ่ายทำโดยผู้กำกับชาวเยอรมัน ประกอบประกอบประกอบโดยศิลปินอเมริกาชื่อเทอร์รี่ อเลน กับคาราวาน ในจำนวนที่นำมาเป็นการร่วมทำงานในสตูดิโอเมืองไทย แต่ mix เสียงที่อเมริกา เทอร์รี่ อเลน เล่นเปียโนไฟฟ้าและ percussion ยกเว้นเพลงพัทยา ซึ่งเล่นคนเดียวโดยสุรชัย จันทิมาธร ที่มาที่ไปก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นจากสองแหล่งเนาะกลายมาเป็นอัลบั้มนี้นะครับผม สำหรับเพลงถนนมิตรภาพก็เป็นเพลงหนึ่งในภาพยนตร์นี้ แต่ในที่นี้เป็นการแสดงสดทางวิทยุของคาราวาน โดยมีอู๊ดยานนาวาเล่นทรัมบ้า ห้องเล็กๆอัดเอานักดนตรีไว้ทั้งหมด ห้า คนรวมทั้งดีเจอีกคนหนึ่ง คือคุณวินิต บรรยากาศง่ายๆเป็นกันเอง เป็นการแสดงที่ค่อนข้างอบอุ่น โดยไม่มีใครคิดว่าจะกลายมาเป็นเทปจัดจำหน่ายดังที่เป็นอยู่ แต่การแสดงอันยาวนานเหนื่อยอ่อน ก็สร้างความประทับใจคุ้มค่า ขอขอบคุณพิเศษบริษัท Night Sport Production ผู้ให้ความสะดวกและการช่วยเหลือในแง่บันทึกเสียง มิกเสียง ติดต่อ ตลอดจนความร่วมมือผลักดันให้เทปชุดนี้สำเร็จมาแต่เบื้องต้น ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแสดงสดทางผ่านทางวิทยุครั้งนี้เนี่ย ก็คือแสดงเยอะมากหลายเพลงมากนะครับ สามสิบ เพลง จริงๆไม่รู้ว่าเพลงเราเนี่ยที่เหลืออยู่มันไปอยู่ไหนเนาะ จริงๆเราก็อยากให้ ทางคาราวานหรือทางคนที่ถือลิขสิทธิ์อยู่เนี่ยนำออกมาจัดจำหน่ายมาขายก็ได้ หรือว่าจะเปิดฟังออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็น่าสนใจนะว่าคาราวานในยุคนั้นเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็บวกกับนาอูดยานาวาด้วย น่าจะ มีหลายเพลงที่น่าสนใจในยุคนั้นเหมือนกันนะครับ ปกด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นความในใจเนาะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ แล้วก็มีเนื้อเพลงแดนเสรี My Country Tis of Thee แล้วก็เนื้อเพลงพัทยา ปกคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างขลังเลย ชุดบันทึก สิบสอง ปีคาราวาน หรือว่าคาราวานคืนรัง บางคนก็เรียกว่า สิบสอง ปีคืนรังนะครับ ตัวม้วนเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ แบบนี้เลย ตัดกับตัว ลาเบลสีขาวเนี่ยสวยมากนะครับ ผมเคยเห็นเหมือนจะแบบสีส้มอย่างเดียวแบบว่าไม่มีตัวแปะเนื้อสติกเกอร์กระดาษเนื้อเพลงนี้ก็มีนะ รู้สึกว่าเคยเห็นเหมือนกัน เป็นแบบแค่ออนป้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ใครเจอต่างจากนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมมีแบบนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเนี้ยก็สวยดีเหมือนกัน โอเค อันนี้ปั๊มแรกนะครับ ปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า มาถึงปั๊มที่สองกันบ้างนะครับ อยู่ใน อ่า Original Collection นะครับ ตัวปกเนี่ยก็จะคล้ายกับแบบเดิมเลย เรียกได้ว่าเอาแบบเดิมเนี่ยมาย่อ แล้วก็ตัดข้อความตรงนี้ทิ้งไปเนาะ อ่า แล้วก็มีเขียนแค่ว่าการเดินทางไม่มีสิ้นสุดเนาะ ก็คือบรรทัดแรกนั่นแหละ เหมือนตัดมาแต่ตัดมาไม่หมดอะไรเงี้ย <laughs> เหมือน crop มาครับ โดน crop มาแล้วก็เหลือ word wording อยู่แค่นี้นะครับ ผมก็อันนี้ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยทับใจเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ Original Collection อย่างที่หลายๆคนเคยเห็นเนาะ ก็จะออกมาหลายศิลปินในช่วงนั้น นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยออกมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ อ่า Original Collection แต่มันจะต่างกับตัวนี้เนาะ คือจริงๆอ่ะ detail มันก็คล้ายกันแหละ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันคือการทำปกใหม่เลย แต่ว่าแค่ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่สามเนี่ยทำให้ใกล้เคียงกับตัวที่สอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสองกันก่อน ตัวปั๊มที่สองกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวม้วนก็คือเนี่ยครับ เอ็ม จี เอ ขาวๆ ขุ่นๆ แบบนี้ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูปกนะครับว่าปกเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ตัวปกก็ยังคงมีเป็นเครดิตนักดนตรีไว้นะครับ อ่า รายชื่อเพลงอยู่อย่างนี้ แต่ข้างหลังนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมว่ามันดู low ลด cost อะ <laughs> low cost แล้วก็มาตัดหน้าปกผมทิ้งเนี่ย โดยที่แบบเอาไว้ให้เหลือแค่ word เดียวอะอืม การเดินทางไม่มีที่สิ้นสุดอะไรประมาณนี้ การเดินทางไม่สิ้นสุดจริงๆ ตัดไปก็ได้นะ อืม เพราะว่า word จริงๆมันเท่อะ อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องของทีมงานเขาเนาะ <laughs> อ่ะ ปกที่สองกับปกที่สามแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนาะ ตัวเนี้ยจะเห็นพบเห็นประมาณ แอดเจ เนี่ยให้ข้อสันนิษฐานว่าประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บวกบวก เหมือน เหมือนกับว่าจะทำเพื่อให้คงค้างแผงไว้ เวลาที่ใครมาซื้อแล้วเฮ้ยเจองานของคาราวานก็อยากจะซื้ออะไรเงี้ย ให้ค้างแผงไว้นานๆอะไรเงี้ย ก็เลยผลิตออกมาเรื่อยๆครับ เป็นไปได้นะครับ อย่างข้อสันนิษฐาน ตัวม้วนเนี่ยเหมือนกันเลย ก็คือใช้ม้วนเนี่ยจากล็อตเดียวกันอะปั๊มเดียวกันผลิตแบบมาพร้อมกันเลยประมาณนี้ อืม แต่ของเนี่ยตัวตัวนี้เป็นม้วนเจแปนนะนี่ม้วนปกติ อืม ก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็คือแค่ใช้ม้วนผลิตต่างที่กัน ทีนี้เรามาโฟกัสเรื่องปกครับ จะสังเกตว่าตัวปกเนี่ยสีก็จะต่างกัน ถูกไหมครับ เดี๋ยวต้องดูดีๆนะ มือต้องนิ่งๆนะ มือผมสั่นอยู่ด้วยช่วงนี้ อ่ะ <laughs> ดูนะครับ ดูสีการจัดวาง layout เนี่ยพยายามจะให้เหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้สเกลเดิมเป๊ะๆนะครับเนี่ย ฟอนต์ต่างกันแน่นอนนะครับผม อ่ะ ฟอนต์อาจไม่ต่างแต่สีจะต่างนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นนะ ตัวโลโก้เนี่ย ตัวเนี้ยจะชัดมากเลย สิบสอง ปีคืนรัง แต่มาพอปั๊มที่สามปั๊มใหม่เนี่ย มันจะดูเบลอๆเนี่ย เหมือนกับแบบตัดของเก่ามาแปะ หรือหาแบบไฟล์ พี เอ็น จี ไม่เจออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับผม คือบางอย่างมันก็ชัด บางอย่างมันก็ไม่ชัดสลับกันไปนะ อย่างตัวเนี้ยปกสามเนี่ย ตัวคาราวานตรงเนี้ยจะไม่ชัด ตัวเนี้ยจะชัดมาก แต่ฟอนต์ตรงเนี้ย คาราวาน Live on Air เนี่ยกลับชัด แต่ปกเนี่ยกลับไม่ชัด อ่ะ อย่างอันเนี้ย ชัดมากนะครับ การเดินทางไม่สิ้นสุดเนี่ย เหมือนพิมพ์ใหม่ พิมพ์เองอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ย มันดูเบลอๆ มันดูเบลอๆครับท่านผู้ชมเห็นไหม มันไม่ชัดอะ เหมือนแบบเป็นตัวหนังสือที่แบบ เหมือนคอปมาจากปกเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร แต่อันเนี้ยเหมือนเอารูปมาใหม่ แล้วก็มาพิมพ์ใส่เข้าไป อ่ะ แล้วก็ตัวมาดูที่ฟอนต์คาราวานตัวนี้นะครับ ผมว่าตัวฟอนต์เนี่ยก็ต่างนะ คุณดูความใหญ่ ความเล็ก แล้วก็สีอะไรเงี้ย อ่ะ ก็เลยมองว่ามัน มันเป็นปั๊มใหม่แน่นอนอะ ปกอะทำใหม่ เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิม อืม จะว่าพิมพ์สีเพี้ยนก็ไม่ใช่ เพราะว่ารายละเอียดมันต่างกันเยอะ อย่างตัวขนาดของรูปภาพเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วนะครับผม อันนี้ดูใหญ่กว่าตั้งเยอะนะครับ แล้วก็ แต่ว่าตัวนี้ยาว อ่า ดูแปลกๆ แล้วก็รูปเนี่ยตัวนี้มีแบบความเบลอ ความเขาเรียกอะไร ไม่ใช่เบลอ ความเงาของมัน มีเงาสะท้อนตรงนี้นะครับ แต่อันเนี้ยจะไม่มีเงา อืม ก็ต่างกันนะครับ ตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างจะมองยากเลยล่ะ ถ้าใครอยากจะเก็บให้เนียนกริบจริงๆอ่ะ ก็อย่ามองข้ามปกนี้ไป ถ้าเจอก็เก็บไว้เนี่ย ไม่มีเงาสะท้อนตรงนี้เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้มีเงาสะท้อนนะครับ นี่คือปกสองกับปกสาม อ่ะ รายละเอียดอื่นๆเนี่ย ตัวปกสองเนี่ยทำเนื้อเพลงออกมาได้อ่านคมชัดมากเลยนะฮะ นะ เดี๋ยวให้ดู แต่ตัวปกที่สามเนี่ย ไม่ค่อยชัด เห็นไหม มันจะชัด มันจะด้อยกันคนละแบบ ดีกันคนละอย่าง แล้วก็ตรงสันเนี่ย จะเห็นได้ว่าเป็นริ้วรอยของไมค์นะครับ ไมค์จะขึ้นคาบชัดเจนมาก แต่ว่าตัวปกที่สามเนี่ย ตัวไมค์จะไม่ค่อยชัดเลย เห็นไหม รอยของไมค์ อ่ะ เหมือนกับว่ามีรูปใหม่ซ้อนเป็น background อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นไมค์ ก็คือไมค์ตัวนี้นั่นแหละ ข้างหลังนั่นแหละ แต่พอปกที่สามเนี่ย ตัวไมค์ตัวนี้ก็มา มาเหมือนกัน แต่ว่ามันภาพมันพอมาถึงตรงเนี้ยมันไม่ค่อยชัด มันดูหายไปเลย ต่างกับตัวปกที่สองก็คือยังมีแบบไมค์โผล่มานิดหนึ่ง เป็นร่องรอย อืม นี่คือความต่างจริงๆนะครับผม อืม สองกับสามเนี่ยมองยากนะครับ ส่วนมากผมจะเห็นแบบสองมากกว่า ตัวสามเนี่ยไม่ค่อยจะได้เจอนะครับ ก็สายลึกสายเล่นเทป ถ้าอยากเก็บให้กริปก็ลองไปหาดูครับผม จะดูยากนิดนึง แต่ผมว่าสังเกตตัวเงานั่นแหละครับผม อืม เงาของตัว ปกหรือรูปภาพรูปนี้นะครับ อืม ส่วนสัน จริงๆสันก็แทบไม่ต่างนะครับท่านผู้ชม อย่างที่บอกจะมีรอยไหมชัดกับไม่ชัด อืม ประมาณนี้ครับผม สองกับสามนะ สำหรับ คนตาดีก็ลองเก็บกันดูครับ มาถึงตัว ปั๊มที่สี่นะครับผม ตัวนี้จะดูง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเต็มเฟรม แล้วก็เนี่ยทุกอย่างจะคมชัดแล้ว เพราะว่าปีใหม่กว่า มุมขวาบนตัวเนี้ยเป็นแกรมมี่ ตรงเนี้ยเป็นปกร้อยเก้า จากเดิมเนี่ยเป็นปกเจ็ดสิบบาทใช่ไหมฮะ นะ สันก็จะสวยงามนะ ถ้าเทียบกับสันปกแรก นะ ประมาณนี้ ก็ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อืม สำหรับเทปปั๊มที่สี่นะครับ ปกร้อยเก้าเนี่ยก็จะผลิตมาประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ถ้าอยากจะติวเรื่องปกร้อยเก้าก็ไปดูในรายการเทปนี้มีเรื่องราวตอนคาราวานปกร้อยเก้านะครับ อันนั้นจะเข้มข้นเลย มีหลายตัวที่หายาก ปกร้อยเก้าเนี่ยผมว่าหายากหลายหลายม้วนครับ ไปดูไปทำความเข้าใจในในคลิปนั้นดูได้นะครับผม อืม อ่ะ ตัวม้วนก็เป็นแบบแกรมมี่ยุคใหม่แหละ เป็นแบบนี้เนี่ย น่ารักเนาะ คำว่า B ตัวนี้เป็นภาษาไทย <laughs> คำว่า A ตัวนี้เป็นภาษาไทย แปลกดีนะ <laughs> คืนหลังมันทำสวยนะครับ ทำสวยมาก เนี่ย อืม ก็ไม่ต้องพูดถึงนะว่าเพลงเนี่ยเป็นยังไง เพลงคาราวานชวนง่วงแน่นอน แต่ว่าอิ่ม ฟังแล้วอิ่มเอิบนะ สำหรับผมนะ ตอนแรกผมฟังคาราวานแล้วไม่ไหวเลย จะหลับตลอด แต่พอฟังไปฟังมา เฮ้ย เพราะว่ะ อะไรเงี้ย แต่ก่อนชอบแต่คาราบาวอย่างเดียวนะ แต่ว่าพอมาเริ่มฟังคาราวานแล้วรู้สึก เออ คาราวานก็ดีเหมือนกัน ตอนแรกไม่เปิดรับคาราวานเลยนะ หัวใจไปคาราบาวเต็มที่เลย แต่พอมาเริ่มฟังแบบแสดงสดกึ่งศตวรรษ แสดงสด อ่า สิบสองปีคืนรัง ฟังคนกับควาย ฟังอะไรเงี้ย มันเริ่มมาครับ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะครับ จากตอนแรกไม่ชอบ ตอนนี้ชอบมาก ปกทางด้านขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นเครดิตนักดนตรีนะครับ ดูสะอาด สะอาดเอี่ยม สะอาดตามากนะครับ ขาวกับดำมันตัดกันดี อ่ะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็คือจะคงยึดเหมือนปกหนึ่งนะครับ ปกแรกเลย แต่ว่าก็ทำมาได้น่าอ่านทีเดียว เหมือนมีการลงทุนนะครับ มีตัวเล็กๆตรงนี้ด้วยนิดหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้ อ๋อ เป็นสงวนลิขสิทธิ์เฉยๆนะครับผม อืม อันนี้ปี สงวนปีสามห้าเนาะ สงวนของตัวนี้ ลิขสิทธิ์อาจจะเดียวกัน แต่ตัวเนี้ยบอกว่าสงวนลิขสิทธิ์ปีสองเก้านะฮะ เดี๋ยวให้ดู ก็คือสงวนจากตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับ อ่า ใช่ พฤษภาคมปีสองเก้านะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีความต่างปกสองกับปกสามอีกนิดนึง ก็คือตรงพับ ปกพับสุดท้ายตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่า ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า อ่า การจัดวางฟอนต์เนี่ย ของตัวปกสามเนี่ย จะตัวหนังสือเนี่ยจะชิดตัวพับเลยนะครับผม ตัวหนังสือชิดเลย แต่ตัวปกสองเนี่ย ตัวหนังสือเนี่ยจะห่างจากรอยพับนะครับ นี่เห็นไหม อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่ง แต่ว่ามันต้องดูเปิดดูข้างในไง ถ้าบางทีเห็นขายตามกลุ่ม แต่แบบมองแค่หน้าเนี่ยก็ดูยาก ก็คือดูตรงรอยเงาละกันนะครับผม อืม ประมาณนี้นะครับผม สองกับสามเหมือนกันนะครับ คล้ายกัน แล้วก็หนึ่ง กับ สี่นะครับผม อ่า คล้ายกัน สังเกตดู สวยงามมากนะครับ เวลามันมาเรียงกันแล้วนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทป สิบสอง ปี บันทึก สิบสอง ปีคาราวานนะครับ หรือว่า สิบสอง ปีคืนรังนะครับ ความสวยงามก็จะประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องเพลงนะครับผม ฟังได้ไม่เบื่อเนี่ย ผมก็ชอบเพลงแน่นอนครับ จริงๆก็ชอบตั้งแต่คืนรัง ยิ้มกลางสายฝน บ้านสะเทือน คิดถึงบ้าน คนภูเขานะครับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยโอเคเลย แต่ หกถึงแปด ไม่ใช่ดิ หกถึงเก้า เนี่ยผม ไม่รู้ว่าจะใส่มาทำไมนะ อันนี้ขอบ่นนะ จริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าใส่มาทำไม มัน มันเหมือนกับว่ามันแบบเป็นเพลงคนละ feel กันเลยอะ ไม่ใช่คนละ feel คนละแบบ เหมือนคนละม้วนอะ อ่า ก็เลยบางทีผมเปิดเจอช่วงนี้ผมอาจจะข้ามกรอไป ไปฟังหน้านี้เลยนะครับ หน้าสองเลย มาถนนมิตรภาพ มาอีแมะ ที่นางหงาบอกเมามันสายขาดอะไรประมาณนี้ มิตรภาพ แล้วก็มาชายคนนั้นนะ โอ้โห ก็คือดีทุกเพลง หนุ่มพเนจรข้างถนน กระต่ายกับเต่า อันนี้มีแถมเลย และเจ้านกแสงตะวันนะครับ แล้วก็ดอกไม้ให้คุณ อ่ะ สำหรับใครที่ชอบคาราวานก็ตามเก็บกันนะครับผม มีประมาณนี้นะครับผม คาราวาน สิบสอง ปี คืนรังนะครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ